สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ ยี่สิบ องศานะครับ ที่ศรีสะเกษ มาดูแม่ตัดกล้วยหน้าบ้านนะครับ โอ้กล้วยยังแม่นี่
เขียว
กล้วยเขียวพันธุ์เขียวนะครับ นี่ปลูกไว้กินหน้าบ้าน
เอากระตาเอา
กับจารอดนะครับ เป็นผู้ช่วย
อ่ะอย่าฝุ่นเอาเป็นฝุ่นลูกเออ
โอ้เครือใหญ่เลย
เอามาจับ จับให้อยู่ไหนอ้าวลุดลง
นี่ โอ้เครือใหญ่ครับ
ใส่กระตา
โอ้สุกคาเครือเลย
จับให้อยู่ไหน อย่าให้มันซ้ำ
ปลูกไว้กินหน้าบ้านได้กินเลยครับ
เออเออ
โอ้
เอาออกไปเลย
ใช้จอมพลังนะครับ โอ้ไหววะละรอด <laughs> ไหววะ มาแล้วครับ โอ้ นี่ นั่นรุดรุดรุด
ไปนั่ง
<laughs> หวีใหญ่หลายหวีเลยครับ นี่ ปลูกต้นอะไรละแม่นี่
โอ้ย มันนั่นก็ว่ามันแตกที่เขาไม่ได้ตัด
ว่าปลูกปลูกต้นอะไรนี่ ต้นนี้
ต้นนะเนาะ
โอ้หลายปีแล้ว
อยากกินก็กินเลย
นี่สุกคาเครือ กินเลยโชว์เลยโชว์โชว์โชว์ กินดิเหรอกินเลย แกอะไรก็กิน เออ อ่ะจ่าหลอดลองดู จ่าหลอดนี่เป็นเซียนแหนะครับ ลองชิมดูนี่สุกคาเครือสุกคาเครือ นี่ อ่ะกินละ หวานวะ หวาน
หวานมากมากครับ
<laughs> หวานมากๆโอ้
จับเบิ่งมันสิซ้ำก้า
โอ้
จับเบิ่ง โอ้ยมันหลุดลงหมดเลย พูดบ่ได้เลย
โอ้มันสุกแล้วตัวนี้ คล้ายๆกล้วยหอมนะครับแต่แม่เรียกกล้วยเขียว หวานบ่พอ
มันบ่ทันหวานหรอกมันบ่ทันสุก
อืม เพื่อนมาดูดู
ป๊าด
ของกินหน้าปานปาดมันว่า ของมากคนนี้แต่กินไก่ติ่ม
คือไงค่ะ
อืม คล้ายๆกล้วยหอมนะครับเอาพันธุ์มาใส่แม่นี่
จากนี้สอง
บ้านหัวขัว
มาเอาพันธุ์มาจากราศีนะครับ
กล้วยอะไร
พันธุ์กล้วยนี้กล้วยเขียว
เขียว
หอมนะ
แม่เรียกกล้วยเขียวนะแต่เราก็เหมือนเรียกกล้วยหอมแหละ
ก็มันจะเหมือนกล้วยหอมบ่
เอ้ยก็หอมนะ
โมเมนหอมทองมันเป็นแบบนึงต้นเขียว
อืมหอมทองเป็นแบบหนึ่งอันนี้กล้วยเขียวแม่บอกเอา
โอ้ยเราเครื่อง
อ๋อถ้า
โอ
เอากัน
เป็นอุ้ย
โอ้ย้ซ้ำแล้วเนาะ
ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าเป็นหอมทองด้วยจะอันนี้เลยเนาะ
ทำปะ ว่าต้องบ่มเนาะนี่เนาะเอาไว้สีเลยเนาะ
หมดแล้วบ่มแล้วสุกแล้วกินได้แล้วได้นี่
มันแก่ค่ะนะ
นี่สามบอกมูนั่นเพิ่นหันบ่ได้ตัด
อืม มันแตกมาเรื่อยๆบ่ก้อนมันก้อนมันแม่ปลูกไว้หลายปีนี่
อืมแตกไปเรื่อยๆหลายปีกินหลายเครือแค่
โอ้ได้กินหลายเครือแล้วนะครับ
เอาบอกกู
อืม
สมมติถ้าขวานมันตัวตีมัน
โอ้
นี่
เอาไปกินในเมือง
มันหน่วยใหญ่
แต่มันกินได้
นี่เอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ
หลายมั้ง แบบเครือเครือมันใหญ่
โอ้เครือใหญ่ครับ
ตายแล้วตัวนั่นต้นนั่นสิพออีกที่นี่ต้น
อืม มีหลายต้นอยู่นะครับนี่ปลูกไว้ มันก็แตกออกมาเรื่อยๆนะครับนี่ขยายมาเรื่อยๆรดน้ำ รดน้ำเอานะครับนี่กล้วย กำลังแตกกอออกมาอีกนะครับ กล้วยหน้าบ้านนะครับ บรรยากาศเช้าๆศรีสะเกษหนาวนะครับยี่สิบองศาช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้ววันนี้
ปล่อยมันแก่แห้งโหดเว้ย
วันที่ยี่สิบ
อืม
สาม หนาวมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
มันบ่
มันจะสุกพร้อมกันมันวะ
อืม จะได้ว่าแก่แห้ง
อืมแห้งแล้ว เนื้อมันยัง
ว่าแม่จำบอกมื้อนั้นบ่ได้กลับ
เป็นแต่แน่นอยู่ดีจ้ะ
อืม
อืมจ้ะ
เอาแล้วเวลามันสุกมันก็จะสีเขียวอยู่บ่
อืมจริงๆนั่นร้านมันก็ออกกัน
มันบ่เหลืองบ่เหลือง
อ๋อ
ตัวนี้บ่ได้เลยยี่สิบ
ยี่สิบ
นี่มันบ่เน่า
มันสุกมันเสียบ่แม่
มันหลุดลงหมด
อ่า
บ่ได้อยู่ใน
ครับ เป็นไงบ้าง
มันก็หวานอยู่นะ ลูกมันสีเขียว
อืม
แต่มันสุกแล้ว
แต่มันสุกแล้วนุ่มๆเนาะ
อะไรคิดว่ามันจะเปรี้ยว
นั่นนั่นเพื่อนนั่นชูเบิร์แล้วนั่น
อืม
อืมมันสุกหมดละ หวานอยู่
หวานหวานหวาน
หวานอยู่หวานอยู่เนาะ
อืม
ครับวันนี้ก็ พามาดู การตัดกล้วยหน้าบ้านนะครับนี่ปลูกไว้พืชผักสวนครัว รั้วกินได้ มีหลากหลายนะครับรดน้ำบาดาลไว้นะครับนี่ พอได้กินนะครับ ไว้เป็นสวนครัวเล็กๆเวลา จะผัดจะแกงเนี้ยก็มีของกินนะครับนี่มะกรูดก็เป็นทั้งปี ต้นมะกรูด นะครับ ต้นมะรุมต้นมะละกอ นะครับพื้นที่ริมรั้วนี่แหละครับใช้ปลูก ของอยู่ของกินนะครับปลูกผัก ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ